ตัวนี้เป็นวิตามินนะคะบำรุงเลือดนะคะ ให้กำหรับที่เป็นแม่หมานะคะ ที่ต้องให้นมลูกๆนะคะเนี่ยค่ะ น้องๆเริ่มโตแล้วค่ะ วันนี้ day เก้าแล้วนะคะ ก็คือทางฟาร์มเราจะให้บำรุงเลือดให้กับแม่น้องหมาเนี่ยคือวันละ สองสาม เม็ดเลยนะคะ เพื่อที่มีน้ำนมเพียงพอสำหรับลูกหมานะคะ น้องเขากินเองด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะ ให้ดูนะคะ อ่ะ นะกินค่ะ กินง่ายค่ะนี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ วิตามินบำรุงเลือดนะคะนี่ค่ะ จับไว้ กินเองง่ายเลยนะคะ ไม่ต้องป้อนยากเลยนะคะ น้องกินง่ายมากเลยนะคะ กินเป็นไหมลูก นิดนึงนะ จับไว้ โอเคไปสามเม็ดนะ เฉาก๊วยเขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาจะเฝ้าลูกเขานะคะ ตลอดเลยนะคะ ถึงเวลาเขาจะเข้ามาที่นอนนะคะ เพื่อที่จะให้นมลูกแล้วเขาก็จะมานั่งข้างนอกนะคะ จะมีถาดรองฉี่ให้น้องนะคะ เปิดพัดลมไว้ให้น้องค่ะ เฉาก๊วยอยู่ในห้องกับคุณแม่นะคะ แต่ให้น้องอยู่ในโซนของห้องน้ำค่ะ เพื่อที่จะเป็นสัดส่วนนะคะ ล้างทำความสะอาดง่ายค่ะ วางอาหารไว้ให้น้องตลอดนะคะ อาหารก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นนมแพะด้วยนะคะ แล้วก็ผสมกับเนี่ยค่ะ เป็นนมแพะนะคะ ผสมกับอาหารเม็ดนะคะ ที่เราใช้อยู่นมแพะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่ผสมให้น้องกินด้วยกับอาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดก็จะมี ปนกันในเรื่องของ Smart Heart ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น Royal Canin ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ที่เราให้น้องนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สูตร Starter ค่ะ เพื่อที่ก็คือแม่หมาจะได้วิตามินโปรตีนครบนะคะ เขาต้องผลิตน้ำนมให้เพียงพอสำหรับตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็เนี่ยค่ะ โตวันโตคืนเลยนะคะ น้องเริ่มดุกดิก ก็คือแข็งแรงขึ้นนะคะ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนขึ้นนะคะ จากที่ตอนแรกขาวจั๊วะน้องก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีครีมด้วยนะคะ ตาม ดี เอ็น เอ ของย่ายายเขานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เฉาก๊วยเป็นสีดำนะคะ ติดลายเสือนะคะ ส่วนพ่อเขาจะเป็น